สวัสดีค่ะแฟนเพจนะคะจาก Facebook Fanpage อ.อู๋ ครูจีน และแฟนๆจากช่อง YouTube Channel เรียนจีนกับ อ.อู๋ นะคะ หลังจากที่เราได้ฝึกฝนเรียนรู้คำศัพท์ HSK-4 ในชุดที่สอง ซึ่งเป็นคำศัพท์ในลำดับที่ เจ็ดร้อยหนึ่งถึงแปดร้อย กันไปแล้ว และเราได้ฝึกฝนคำศัพท์นะคะ HSK-4 ในชุดที่สาม ซึ่งจะเป็นคำที่ เจ็ดร้อยหนึ่งถึงเจ็ดร้อยห้าสิบ วันนี้เราก็จะมาฝึกศัพท์นะคะ HSK-4 ในชุดที่ สี่ ซึ่งเป็นคำในลำดับที่ เจ็ดร้อยห้าสิบเอ็ด ถึงแปดร้อย นะคะ โดยในวันนี้นะคะก็จะมี ห้าสิบ คำเหมือนเดิมนะคะ สำหรับท่านใดที่เพิ่งผ่านเข้ามาและสนใจเรียนรู้ไปพร้อมกับเรา กติกาของเราก็ง่ายๆค่ะ โดยครูจะมีสไลด์นะคะที่ เป็นตัวอักษรจีนแบบนี้ไม่มีคำอ่านพินอินไม่มีคำแปลนะคะ หลังจากนั้นครูจะให้เวลาประมาณ สองถึงสาม วินาทีนะคะ ในการคิดคำศัพท์นี้ แล้วครูก็จะเลื่อนสไลด์แผ่นต่อไปนะคะ ซึ่งมีคำอ่านพินอินและคำแปลให้ และครูก็จะออกเสียงให้ด้วย เนื่องจากว่า ครูไม่ได้ทำคำอ่านนะคะ เป็นเสียงภาษาไทยไว้ให้ ครูอยากให้ทุกท่านเรียนรู้ภาษาจีนแบบยั่งยืนมากกว่า ก็เลยขอใช้วิธีนี้นะคะ ในการฝึกฝนนะคะ และนะคะท่านใดที่สนใจนะคะ อยากจะชมคลิปย้อนหลังของครู ก็เข้าไปดูได้ในช่องทางของนะคะ YouTube Channel เรียนจีนกับ อ.อู๋ ในนั้นมีตั้งแต่เริ่มต้นเลยค่ะ พินอินนะคะ มีหลายๆอย่างไปเลือกเรียนได้ เป็นการเรียนรู้แบบไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆนะคะ ขอเพียงแต่ท่านมีอินเทอร์เน็ตเท่านั้นเอง จะดูกี่รอบ ดูเมื่อไหร่ เวลาไหนก็ได้นะคะ และถ้าหากท่านสนใจการ์ดคำศัพท์เหล่านี้นะคะ เพื่อเก็บเอาไว้นะคะ ฝึกฝนหรือแชร์ต่อนะคะ ให้กับผู้อื่นนะคะ ก็สามารถที่จะเข้าไปนะคะ เก็บการ์ดคำศัพท์เหล่านี้ได้ในช่องทางของนะคะ Facebook Fanpage อ.อู๋ ครูจีนค่ะ ครูจะไปโพสต์นะคะคำศัพท์เหล่านี้หลังจากที่อัพคลิปวิดีโอขึ้นในช่อง YouTube Channel แล้ววันถึงสองวันนะคะ เอาละค่ะ เรามาเริ่มเรียนรู้นะคะ ฝึกฝนคำศัพท์ HSK-4 ชุดที่ สี่ คำศัพท์ในลำดับที่ เจ็ดร้อยห้าสิบเอ็ด กันค่ะ加油站加油站ปั๊มน้ำมัน หันจ้าหันจ้าปิดเทอมฤดูหนาว กว่ากว่าแขวนหรือวางสายโทรศัพท์ 合格合格ได้มาตรฐานหรือมีคุณสมบัติ กวนเจี้ยนกวนเจี้ยนจุดสำคัญ 家具家具เครื่องเรือนหรือเฟอร์นิเจอร์ 管理管理จัดการหรือดูแล 好像好像ดูเหมือนหรือเหมือนจะ กวงกวงแสงหรือหมดเกลี้ยง จี้เจ๋อจี้เจ๋อนักข่าว 广播广播ออกอากาศหรือการกระจายเสียง 害羞害羞เขินอายหรือละอาย ก้วงก้วงเดินเที่ยวหรือเดินเล่น จี้จีจี้จีกระตือรือร้นด้านบวก กุยติ้งกุยติ้งข้อกำหนดหรือกฎระเบียบ หู่ช่างหู่ช่างซึ่งกันและกัน 继续继续ต่อเนื่อง 厚厚หนาความหนา กัวจี้กัวจี้สากลหรือนานาชาติ 计划计划แผนการหรือโครงการ 过程过程กระบวนการ 计算机计算机คอมพิวเตอร์ 海洋海洋มหาสมุทร กัวจีกัวจีสัญชาติ 即使即使ถึงแม้ว่า 号码号码หมายเลข ฮั่นฮั่นเหงื่อ กวงเก้ากวงเก้าโฆษณา 后悔后悔เสียใจภายหลัง 加班加班ทำงานล่วงเวลา 盒子盒子กล่อง 积累积累สะสมหรือสั่งสม 互联网互联网อินเทอร์เน็ต 观众观众ผู้ชม 护士护士พยาบาล 及时及时ทันเวลา 回忆回忆ความทรงจำ 技术技术เทคนิค 合适合适พอดีหรือเหมาะสม 基础基础พื้นฐาน 活泼活泼ร่าเริง จี้หยานจี้หยานในเมื่อเป็นคำสัมธาน 怀疑怀疑สงสัย ความสงสัย 果汁果汁น้ำผลไม้ หัวหัวไฟ หรือ โกรธ ความโกรธ 获得获得ได้รับ จีต้งจีต้งตื่นเต้น 活动活动กิจกรรม จี้จี้ส่งทางไปรษณีย์ 好处好处ประโยชน์หรือข้อดี เป็นยังไงบ้างคะ หลายๆท่านได้กันกี่คำคะ ครูคิดว่าหลายท่านคงเตรียมตัวมาดีนะคะ คำศัพท์ชุดนี้ทั้งหมดมี ห้าสิบ คำนะคะ ซึ่งนะคะก็จะเป็นการเรียนรู้ก่อนนะคะ โดยเป็น เอช เอช เค ที่เขียนว่าเรียนคำศัพท์นะคะ เอช เอช เค ระดับ สี่ ชุดที่สอง ที่เพิ่งผ่านไป ในนั้นมี หนึ่งร้อย คำ และครูก็ตัดมานะคะมาเป็นการฝึกศัพท์ HSK-4 นะคะ ในชุด สาม และ สี่ นะคะ ครั้งหน้าเราก็จะมาเรียนรู้นะคะ กับ HSK-4 ชุดที่ สาม นะคะ ซึ่งจะเป็นคำศัพท์ที่ แปดร้อยหนึ่ง นะคะ ถึง เก้าร้อย นะคะ แล้วก็จะมีคำศัพท์ การฝึกคำศัพท์นะคะ ฝึกศัพท์ HSK-4 ในชุดที่ ห้า ออกมานะคะ หวังใจเป็นอย่างยิ่งนะคะว่าคลิปวิดีโอชุดนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกๆท่านนะคะ และในขณะเดียวกันนะคะ ครูอยากขอแนะนำนิดนึง ในการสอบ เอช เอช เค จะต้องมีการสอบในส่วนที่เขาเรียกว่า ทิงลี่ ก็คือการฟังนะคะ ครูมีคลิปวิดีโอนะคะ ซึ่งเป็นนะคะการ์ตูนภาษาจีน มีทั้งที่เป็นนะคะ เทพนิยายและสุภาษิตจีน ซึ่งในแต่ละชุดมีความยาวประมาณ สองถึงสาม นาทีเท่านั้นเอง เป็นการฝึกทักษะการฟังของหลายๆท่านนะคะ ในการเรียนรู้จากนะคะวิดีโอชุดนี้ดีอย่างไรนะคะ เราได้เรียนรู้นะคะ สำเนียง สำนวนนะคะ โครงสร้างประโยค คำศัพท์ใหม่ๆ ลักษณะการใช้นะคะ และที่ครูอยากแนะนำนะคะ โดยที่บางท่านอาจจะเพิ่งเรียนนะคะ หรือว่าบางท่านเรียนมานานแล้วนะคะ อยากให้ฟังให้คุ้นหู ในชุดนี้ครูยังได้นะคะ แปลนะคะ ซับไทยไว้ให้ด้วย เพราะฉะนั้นนะคะ ครูอยากจะขอแนะนำนะคะ ให้หลายๆท่านที่ต้องการฝึกทักษะการฟัง อยากให้ไปหาชุดนี้นะคะ อยู่ในช่องทางของนะคะ YouTube Channel เริ่มตั้งแต่เรื่องนะคะ เทศกาลหยวนเซียวเจี๋ยนะคะ หยวนเซียวเจี๋ยก็คือเทศกาลหยวนเซียว แล้วก็ชุดที่สองก็คือหมังเหงียโมเชียง ตาบอดคำช้างนะคะแล้วก็มีนะคะไคเทียนพี่ตี้ที่เกี่ยวกับท่านผานกู่นะคะ เป็นตำนานการสร้างโลกของจีนนะคะ และนะคะชุดล่าสุดนะคะที่เพิ่งทำไปก็คือนะคะ ไส้เวิงซือหมานะคะ ก็คือเป็นลักษณะนะคะของผู้เฒ่านะคะ ชายแดนเสียม้าหรือต้นร้ายปลายดีนั่นเองนะคะ ครูอยากแนะนำทั้งสี่นะคะ คลิปวิดีโอนี้ให้หลายๆท่านเข้าไปฝึกนะคะ เพราะว่าถ้าหากว่าบางท่านบอกดูหนังจีนแล้วฟังไม่รู้เรื่อง ก็เอานี้ละค่ะ มันเป็นคลิปวิดีโอการ์ตูนนะคะ ที่เขาเอาไว้ให้สำหรับเด็กๆ เพราะฉะนั้นคำศัพท์ก็ไม่ยากจนเกินไปนะคะ และในขณะเดียวกันนะคะ ก็เป็นการฝึกทักษะการฟังของเราด้วย และได้ได้เรียนรู้คำศัพท์ใหม่ๆ ขอแนะนำค่ะ เข้าไปหาชมได้นะคะ เอาละค่ะ คลิปในวันนี้ของครูก็คงต้องจบลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมนะคะ แชร์เก็บและส่งต่อเพื่อสร้างเป็นสังคมแห่งการเรียนรู้ร่วมกัน และถ้าหลายๆท่านที่ติดตามครูในช่องทางของนะคะ เจอครูในช่องทางของ YouTube Channel ถ้าไม่อยากพลาดการติดตามนะคะ ก็กดติดตามนะคะ แล้วก็กดที่กระดิ่ง เวลาครูอัพคลิปใหม่ๆขึ้นนะคะ คลิปวิดีโอเหล่านี้จะส่งตรงถึงท่านทันทีค่ะ เมื่อท่านเปิด YouTube นะคะ อย่าลืมนะคะ แชร์เก็บและส่งต่อ เพื่อสร้างเป็นสังคมแห่งการเรียนรู้ร่วมกันนะคะ今天的课就结束了，谢谢大家。再见 ขอบคุณมากๆนะคะ ทุกท่านที่ติดตาม แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ。